สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็นำงานพิเศษ ซึ่งเป็นงานหกตะกอ5ดาวนะคะ งานที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็เป็นงานที่สวยงามมาก ก็จะมีความพิเศษในเรื่องการสไลด์สี แล้วก็มีเนื้องานที่มีความเป็นพิเศษ นิ่มพริ้วสวยงามมากค่ะ ใช้ไหมจุนเกรดดีนะคะ แล้วก็จะมีการมัดลายที่เป๊ะมากค่ะ เป็นงานที่สวยที่สุดก็ว่าได้นะคะ ขนาดของงานนั้น1คูณ2เมตร งานสวยได้มาตรฐานนะคะ เป็นงาน 5 ดาวนะคะ ระดับ 5 ดาวไม่ธรรมดานะคะ เป็นงานพรีเมียมจริงๆ การทอนั้นเป๊ะมาก การมัดลายเป๊ะจริงๆ การสไลด์สีนั้นก็สวยด้วยค่ะ ใครยังไม่มีก็สามารถจับจองได้นะคะ ปกติแล้วสมัยโบราณไม่ใช่โบราณสมัยก่อนนะคะ สายก็ขาย 4,500 คนแย่งกันเลยนะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษ 4,250 บาทเท่านั้น งานที่ทรงคุณค่า และเป็นงานที่มีความงดงามทุกกระเบียดนิ้วเลยนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่าน งาน 5 ดาวก็ถือว่าเป็นงานที่สวยที่สุดค่ะ